สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมอีเวนต์ตัวละครเลหลังเนาะซึ่งเป็นตัวละครที่หลาย ๆ คนอยากให้กลับมาให้หากันนั่นก็คือน้องน้องอะไร น้อง อีโวยุนลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกับของเพื่อนอีกมากมายเลย ก็จะมีอีโวยุนลังอีโวอาชาอีโวสวีทมีเมียนควีนอิซาเบลสีเลือด ลิลิสสีเลือดโกลเด้นไมอาสวิตเลน่าเลนเอสดักโอลีนเอสบวกนะครับ โดยการตามหาน้องนั้นจะต้องใช้กล่องของขวัญคริสต์มาส S เนาะ โดยจะได้จากการสะสมลุงซันต้าเนาะกับ ลดเรื่องของลุงซันต้าเนาะอย่างละ 2 อันเพื่อมาแลกเนาะ โดยจะใช้ไม่เท่ากัน ถ้าเป็นดักโอลีนเลนสวีทเอสเทลใช้ 2 อันโกลเด้นไมอาลิลิสีเลือดควีนอิซาเบลใช้ 4 อันสวีทมีเมียนอีโวอาชา และอีโวยุนลังใช้ 5 อันเนาะ ครั้งนี้ก็มีการนำ เงาของตำนานยุนลังกลับมาให้หาด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีอัญมณี costume ใหม่เพิ่มอีก 2 อันนั่นก็คือ ของ อาชากับยุนลังเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ costume กันดีกว่าว่าน้องนั้นมีความสามารถอะไรนะจ๊ะ โอเค สมุดพับอัญมณีชุดแต่งกายเนาะ อัญมณีของยุนลังก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ล็อก ค่าผ่านทางที่คูณ 65% เพิกเฉยการยกเว้นค่าผ่านทางก็คือเป็นอะไรถูกต้องแล้ว เป็นโดรนโดรนอะไร ไม่ใช่โดรนไม่ใช่โดรนสิเป็นก๊อปปี้โจรสลัดเนาะ ส่วนของ costume อาชาเนี่ย 65% ล็อกค่าผ่านทางที่คูณและสุ่มเก็บค่าผ่านทาง 248 เท่า ก็คือเป็นอะไร เป็น แปนยาน ไม่คุ้มไม่คุ้มทั้งสองตัวเลยไม่คุ้มไม่ต้องหาเอาตัวธรรมดาดีกว่าเพราะว่ายังไงอาชาเราก็ใช้เป็นยานอยู่แล้วใช่ปะไม่ต้องหาหรอก ท่านมีเป็นยานอยู่แล้วข้าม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 ได้ข้ามนะ นะจ๊ะโดยตัวละครพวกนั้นจะมาหาดาวจะต้องมาทำการสุ่มแจ็คพอตเนาะตรงนี้โดย50เพชรก็จะ มีโอกาสได้เพิ่มมากขึ้นเขามีการเพิ่ม rate ด้วยนะเห็นเมื่อกี้เขาเขียนอยู่ไหนมาดูที่อัตราการสุ่มก่อนสิ อัตราการสุ่มเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เนาะผิดผิดผิดอัตราการสุ่มอัตราการสุ่ม โอเคของขวัญ S 0.01 Santa A 2.5 และ ลดเลื่อน Santa 0.75 เนาะแต่ถ้าเป็นสุ่มแจ็คพอตก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น Santa 12% และลดของ Santa 3% เนาะ เนี่ยเพิ่ม rate มีการเพิ่ม rate ด้วยเนี่ย เพิ่ม rate คืออะไรอ๋อก็คงจะเป็นแพ็กการ์ดจำกัดที่เข้ามาอันนะ ก็เนี่ยอัญมณีอะไรพวกนี้ คูณเข้าไปซิ30 30คูณเข้าไปเป็นเท่าไหร่สมมติกดซื้อไปซิมันตัดไม่ได้หรอกเพราะเงินไม่พอ มันตัดไม่ได้แน่นอนเพราะเงินไม่พอดูซิเท่าไหร่ 1,100เพื่อนๆ เพื่อนๆ1,100เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่าเนาะยังไงก็ไม่คุ้มถ้าถามความเห็นส่วนตัวนะเราแนะนำว่าแลกสวิตมีเมียนมาดีกว่าสวิตมีเมียน ได้ใช้เยอะที่สุดดีแน่นอนเราก็ตามหาสวิตมีเมียนเหมือนกันเนาะแล้วก็อัญมณีไม่ต้องตามหาและ น้องอีกตัวหนึ่งที่เข้ามานั้นก็คือน้อง อีโวคริสต์มาสโซเฟียเนาะ ก็ จริงๆก็ไม่เก่งหรอก <laughs> จริงๆก็ไม่เก่งหรอกความสามารถก็เหมือนโซเฟียแต่เพิ่มเปอร์เซ็นต์แหละนะตามนั้น โอเคเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ลองสุ่มจากกุญแจฟรีก่อนเลยเนาะโบะ10,000โบะ10,000โบะ10,000นะไม่ออกเลยโบะ10,000โบะ โบะ10,000โบะ คือไม่ออกเลยอะเพื่อนๆโบะ โบะ ไม่ออกโบะไม่ออก อันนี้คือกุญแจธรรมดานะไม่ออก โบะหมดแล้วเดี๋ยวลองสุ่มสัก200เพชรก่อนเนาะซันต้าเอมาแล้ว1คือเราหาสวิตมีเมียนอยู่แล้วเดี๋ยวก็คงจะมีคลิปตามหาสวิตมีเมียนให้เพื่อนๆดูอะเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ซันต้ามาอีกหนึ่งแล้วโอ้ย50เพชรออกดี50เพชรออกดีนะเพลินๆก็สุ่มต่อไปดีกว่า โบะ ลูกบาศก์เพชรอันนี้ก็ดีนะลูกบาศก์เพชรอะไม่เกลือนะเพราะเราถือว่าเราจะเอามาใช้50เพชรมาเนาะ โบะ ลูกบาศก์เพชรมาอีกแล้วดีเราชอบอยากได้ลูกบาศก์เยอะๆตอนนี้ขาดแคลนลูกบาศก์มาก คือตอนนี้ไม่เห็นเงาของไอ้รถเลื่อนเลยเนาะโบะ อีกทีนึงก่อน โอเคก็สุ่มไป800กว่าเพชรเนาะได้อะไรมาได้ อัญมณีดูสิได้ ซันต้ามา2ตัวเนาะเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเดี๋ยวขอเป็นทำเป็นคลิปแยกเนาะเพราะว่า โทรศัพท์เราความจำมันจะเต็มแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องทำเป็นคลิปแยกนะตามนั้นก็หวังว่าเพื่อนคงจะเข้าใจกันเนาะถ้าใครที่กำลังตามหาทำอีเวนต์ก็ขอให้ปิดน้อยๆเนาะส่วนเรานั้นทำแน่นอนเตรียมรอดูคลิปได้เลยไปแหละ รักนะจุ๊บจุ๊บ